Top Someone สนับสนุนโดยเป๊ปซี่เต็มที่ให้โลกเห็น
โอเคเลยครับพี่เป๊ก โอเค
แต่นิกกี้ไปไหนนะครับนิกกี้ไม่พร้อมเลยครับ
นิกกี้บอกว่ากำลังแพ็คกระเป๋าอยู่ข้างบนนะฮะจะไปบ้านเพื่อนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยพี่เป๊กบอกให้เราเนี่ยลุยกันไปก่อนเลย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
งั้นเลยฮะ
ได้ให้เขาไปตีซีบ้านเพื่อนก่อนอ่ะถึงเวลาแล้วครับกับหนุ่มเซอร์เสียงดีดีกรีเดอะสตาร์คนนี้ขอต้อนรับดิวเดอะสตาร์5
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คันตุกะเฮ้อาคันตุกะเป็นเพื่อนกันซัมวันอาคันตุกะ
แต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเพื่อนแน่นอนดิวนี่นะฮะสนิทกับเพื่อนผู้หญิงเนี่ยมากมากเลย
จริงๆแล้วคือไม่ได้แบบว่าสนิทมากกว่าอะไรคือเพื่อนคณะผมนี่ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย เพื่อนผู้หญิงนี่ที่สนิทสนิทจริง ๆ เลยก็มีอยู่คนเดียว
ฮะ
ชื่อแยมครับ
แยม
ชื่อแยมเหรอครับนี่คือที่สนิทจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แหมซัมวันนี่รู้ใจจริงๆอ่ะแต่ตอนนี้
เป็นไม่มาแต่
มาแฉเป็น VTR แทนครับ
สวัสดีค่ะแยมนะคะเพื่อนดิวตั้งแต่สมัยประถมจนมาถึงมหาลัยอะค่ะ ถ้าจะให้เมาส์ดิวนะคะ ที่โดดเด่นมากก็คือเป็นเรื่องความสกปรกอะค่ะ เขาจะไม่ค่อยดูแลตัวเองนะคะอาบน้ำสระผมเงี้ยก็ไม่ค่อยจนแบบว่าหน้าเป็นสิวเยอะมากจนเพื่อนๆล้อกันว่านี่หน้าคนหรือหน้าพิซซ่าค่ะ
สุดยอดเซอร์สุดยอดด้านสกปรกแล้วนะแยมก็เผามา
ทำความสะอาด แต่ว่าที่ไม่ทำความสะอาดอย่างหนักเลยคือคาบานครับ คือมันก็ทั้งคันทั้งกว่าจะสระเสร็จปุ๊บแล้วน้ำมันไม่ค่อยซึม
กว่าจะแห้ง
ฉีดไปกว่าจะแห้งอะไรเงี้ยแล้วคือแบบว่า เวลาเป่าเนี่ยใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง
แต่ว่าเฮ้ยถามจริงแมนๆเลยดิวคือแบบว่าเพื่อนแยมคนเนี้ย เคยคิดกับเขามากกว่าเพื่อนไหม
มันก็ ตั้งแต่เจอ
ก็คิดมากกว่าเพื่อน
จริงๆแล้วมันแบบว่า พอเราสนิทสนิทกันปุ๊บเอ๊ะเป็นเพื่อนมันก็ดี
เป็นเพื่อนดีกว่านะ
แต่ตอนนี้ให้สาวอีกคนมาแฉดีกว่า เพื่อนตองนั่นเอง
ก็ถ้าให้พูดถึงดิวอะคะก็น่าจะเป็นเรื่องนิสัยที่ไม่ค่อยอายของเขามากกว่าค่ะเป็นแบบว่าไปเล่นเกมกันแล้วมันเล่นแพ้แล้วก็เลยโดนทำโทษให้ไปรูดเสา ก็ตลกดีนะไม่อายด้วยรูดเสาเหมือนอยู่ในอาโกโก้อย่างนั้นน่ะอยากเห็นอีกทีทำให้ดูหน่อยดิ
มึงถามเพื่อนมึงบ้างไหมเนี่ย
หน้าไม่อายหน้าไม่อายหน้าไม่อายเลย
ผมเนี่ยจะเป็นคนที่หน้าด้านที่สุด
แล้วเมื่อกี้นี่ตองบอกว่าอยากจะเห็นอีกครั้ง
ได้ครับ
ได้เชิญข้างหน้าเลยครับเดี๋ยวครับ music มา เสากระดิ่งได้ด้วย เสาขยับเสาไปเสาอะคริลิก
ลวดลายย้อนแรงเธอแซงใครทุกคน ยิ้มเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเจอ
ท่าเต้นลูกสาวจากดิวเดอะสตาร์นะฮะมาโชว์ในรายการซัมวันเลยถือว่าเราประทับใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแต่ตอนนี้ก็มาอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าของตองยังไม่หมดแค่นี้ครับเหมือนกันเลยเคสเดียวกับแยมเป็นอีกแล้วครับดิวเนี่ยไปแอบชอบ ตองเขาอีกแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วตองกับแยมเนี่ยเพื่อนสนิทกัน
เอ้า
ก็เลยสนิทกับตองด้วย
ก็เลยมาสนิทกับตองด้วย
เขาเป็นคนที่ดีมากแล้วเราเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะอ่อนไหวเฮ้ยเขาดีจังมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ดี
มาดูตองเขาพูดถึงดิวบ้างดีกว่ามี VTR เดี๋ยวรู้ว่าเขาจะพูดอะไร
เหมือนเขาจะมาช่วยถือของบ้างมา take care มากกว่าปกตินิดนึงเพราะปกติดิวเป็นคนที่ไม่ดูแลใครหรอกแล้วสุดท้ายตองก็เลยถามมันซะเลยดีกว่ามึงชอบกูเหรอ อะไรอย่างนี้เขาก็ตอบว่า
โอ้ยเพลงนี้ขึ้นมาเลยฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
ก็มีอยู่ช่วงนี้โทรคุยกันทุกวันไปไหนด้วยกัน นั่งด้วยกันทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งอยู่ดีก็ถามขึ้นมาว่าเฮ้ย มึงคิดอะไรกูวะคิดอะไรกูวะก็
แล้วก็ความสัมพันธ์ของดิวกับตอนตอนนี้ เป็นยังไงครับ
เป็นเพื่อนกัน
ถูกต้อง
เขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์อีกหนึ่งคนนี้เขาสนิทกันถึงกับเป็นข่าวเลยนะกับน้องแกรนเดอะสตาร์นั่นเอง
ว่ายังไงข่าวเรื่องนี้
กับแกนี่คือไม่มีอะไรจริงๆน้องเนี่ยมันเป็นแบบว่าเด็กที่แบบทุกครั้งที่จะขึ้นคอนเสิร์ตร้องยังไงเฮ้ยแกนเต้นอย่างงู้นไม่ได้ไปหาคนปรึกษาขึ้นไปปุ๊บโอ้โห และที่บอกไม่ได้นี่คืออะไรวะ
ความสัมพันธ์ของดิวกับแกรนคือ
พี่น้องครับ
แต่วันนี้เรามีนะฮะน้องแกรนจะมาพูดถึงดิวด้วยเดี๋ยวเราดูเลยดีกว่า
ไม่ทำเป็นไปได้เลยค่ะเพราะว่าแกนกับพี่ดิวเนี่ยเวลาเจอหน้ากันทุกวันนี้ก็คือกัดจิกกันตลอดเวลานะคะเริ่มจากเพื่อนๆในบ้านเดอะสตาร์เลยค่ะชอบรอแล้วคราวนี้พอมันออกอากาศเนี่ยคนอื่นก็เลยแบบว่า imagine ตามแล้วก็ ไปเรื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าความจริงแล้วก็ไม่มีอะไรค่ะพี่น้องกัน 100%
การันตีนะความเป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้องเป็นพี่เป็นน้องกัน
เคลียร์กันไปทุกสาวเลยก็ว่าได้
แต่วันนี้นะฮะอยากจะพูดถึงเรื่องสาวในสเปคของดิวเนี่ยนะฮะถ้าจินตนาการออกมาเป็นภาพวาดอะไรอย่างเงี้ย
ได้
จะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
วาดสาวในสเปคปั๊บก็เขียนเรื่องราวดีๆนะฮะความประทับใจนะฮะในรายการซัมวันอาคันตุกะวันนี้ลงใน Scrapbook
กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตา นับตั้งแต่เธอ เลิกลา อ่อนแอทุกนาที ไม่รู้อีกกี่คืนต้องฝืนอย่างนี้ อยากรู้สึก
ขอบคุณซัมวันอาคันตุกะครับมาวันนี้ สุขสนุกสนานครับได้เพื่อนเพิ่มด้วยครับผมขอบคุณครับ
วันนี้นะฮะเราก็ได้รู้เกี่ยวกับว่าความเป็นตัวของดิวนะฮะ sensitive มากไม่ว่าจะอยู่กับสาวคนไหนนี่ก็แบบว่าใจอ่อนไปหมดนะฮะเอาเป็นว่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณดิวมากนะฮะที่มาเยือนมาเล่าประสบการณ์ความรักให้ฟังด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่มาเยี่ยมเรานะฮะสำหรับหนุ่มเดดด็อกมาเซอร์เสียงดีขนาดนี้ยังไงก็ขอให้ผลงานนะฮะรุ่งๆแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะหมดเวลาแล้วของช่วงท็อปซัมวันแต่ภาคครับถึงเวลาที่ภาคต้องทำงานแล้ว
ทำไมฮะ
อ้าวก็ไปเจอเพื่อนๆไม่ใช่เหรอ
เอ้าใช่ใช่ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปส่งดิวเลยแล้วกันแต่ว่าเพื่อนๆครับที่รออยู่หน้าจอทีวีตอนนี้อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยนะครับไปทำภารกิจครูๆกันในช่วงท้าเขย่าครูครับตามผมมาเลยครับเชิญเลยฮะดิวไปกลับบ้านกัน
ดิวครับ ขอบคุณดิวมากครับ
ครับ
ท้าเขย่าคู่กับเนสกาแฟ